สวัสดีครับ กดเสาเข็มครับ วันนี้เรามากดเสาเข็มนะครับผม ที่ศรีนครินทร์ซอย สี่สิบสอง ครับก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับ นี่ครับพื้นที่หน้างาน ยามเย็นครับ ลุมสองครับ โปรเจกต์นี้ลุมสองนะครับครับ เครื่องนี้กดเสาโทนะครับ เครื่องผมขับกดเสาเอกครับ พรุ่งนี้ครับจอตำหมุนตำแหน่งเรียบร้อย ผมเบสเสาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย รอเลิกพรุ่งนี้ครับ เข็มเลิกเสาเอก เครื่องนี้กดเข็มเลิกเสาโทครับ อันนี้กำลังแต่งตัวครับ เพิ่มก้อนน้ำหนักนะครับ ส่วนเครื่องนี้เรียบร้อยครับ จอหมุนพร้อมกดครับ พรุ่งนี้ทำพิธีกดเข็มเลิกครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมยามเย็นครับ แต่งตัวเต็มด้วยกันทั้งคู่ครับ สปันสี่สิบครับ ลุมสองครับ คลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ